พลอยฟังนะ เรื่องของเรามันจบไปแล้ว บิวมีแฟนใหม่แล้ว เพราะงั้นเลิกแล้วต่อกันเถอะนะ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านกลับมาด้วยกันกับหมูกระต่ายช่องของหมูกระต่ายเดินทางกลับมาด้วยกันกับนิยายวายเรื่องความรักของผมเป็นคุณได้ไหมแต่งโดย Lighter Control S เดินทางมาถึง อี พี ที่สิบสามตอนที่สิบห้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับนิยายเรื่องนี้แต่งขึ้นตามจินตนาการของผู้เขียนไม่มีความเกี่ยวข้องกับบุคคลสถานที่หรือเหตุการณ์จริงใดๆเหมาะสำหรับผู้ฟังที่มีอายุสิบแปดปีขึ้นไปโปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ตอนที่สิบห้าเซอร์ไพรส์ล่มเพราะนางตัวดี ลืมตาได้เลยครับ พัดเดวา สิ้นเสียงของคุณหมอเปลือกตาที่หนักอึ้งของผมก็ค่อยๆลืมขึ้น จังหวะหัวใจของผมมันเริ่มเต้นถี่รัวไม่เป็นจังหวะเอาเสียเลยวินาทีที่ลืมตาขึ้นมาภาพที่เห็นตรงหน้าตอนนี้ยังไม่ชัดมากนักมันเบลอเบลอแต่ก็พอเดาได้ว่า มีคนยืนอยู่ตรงหน้าผมประมาณสามคนเป็นยังไงบ้างครับเห็นชัดไหมหรือยังไม่ค่อยชัดคนตรงหน้าผมที่ถือผ้าพันแผลเอาไว้ในมือสวมใส่ชุดกาวคนนี้คงเป็นคุณหมอสินะเอ่อยังรู้สึกภาพเบลอๆไม่ไม่ชัดเท่าไหร่ครับเป็นธรรมดาครับเดี๋ยวหมอจะเปิดตาไว้ให้เลยนะครับเดี๋ยวอีกสองสามวันสายตาก็จะชัดขึ้นเป็นปกติ <laughs> สงสารหมอ อาการบวมช้ำก็จะดีขึ้นนะครับเหมือนหมอใส่ถ่านนะ <laughs> เป็นหุ่นยนต์ ขอบคุณมากครับผมยิ้มให้คุณหมอเจ้าของเคสตื่นเต้นจนทำอะไรไม่ถูกเลยคุณพ่อล่ะครับผมถามหาใครบางคนที่ตอนแรกจับมือผมเอาไว้ก่อนที่จะหลีกไปยืนหลบอยู่ด้านหลังของคุณพยาบาลคุณพ่อค่อยๆเดินเข้ามาประชิดที่ขอบเตียงของผมผมพยายามใช้สายตาในการมองใบหน้าของคุณพ่อมันไม่ได้ชัดมากนักแต่มันก็พอจะเดาลักษณะท่าทางได้คุณพ่อกำลังยิ้มให้ผมอย่างอ่อนโยนรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความดีใจผมคว้ามือของคุณพ่อมาจับเอาไว้อีกครั้งขอบคุณมากนะครับคุณพ่อผมจับมือคุณพ่อขึ้นแนบแก้มผมดีใจมากจริงๆที่ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะคุณพ่องั้นเดี๋ยวคุณหมอขอตัวก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้พยาบาลเข้ามาเช็คอาการบ่อยๆครับขอบคุณมากครับผมและคุณพ่อยิ้มตอบกลับไปให้คุณหมอดีใจไหมลูกคุณพ่อถามขึ้นมือหนึ่งพลางลูบมาที่ศีรษะของผมดีใจมากครับผมโชคดีที่ได้อยู่กับคุณพ่อโชคดีที่เขาคนนั้นทิ้งผมไป <laughs> ถ้าแม่ของเดวามาเห็นเขาคงไม่คิดว่าลูกของเขาจะน่ารักขนาดนี้แต่อย่าไปถือโทษโกรธเขาเลยเขาคงมีเหตุผลจำเป็นไม่มีแม่คนไหนไม่รักลูกหรอกนะครับคุณพ่อพักผ่อนเถอะจะได้รีบกลับบ้านไวๆป่านนี้เจ้าบิวรอแย่แล้วพัดเดวาเอ็น พาร์ทบิล โอ้ยคิดถึงแฟนโว้ยเบื่อจริงๆเบื่อมากๆทำจนไม่รู้จะทำอะไรแล้วเออจะว่าไปยังไม่ได้ชวนเพื่อนๆมางานวันเกิดเลยนี่หว่าคิดได้ดังนั้นผมก็กดโทรศัพท์เข้าแอปพลิเคชัน ไลน์ เปิดหน้าจอแชทไปยังห้องแชท ไลน์ กลุ่ม บิล เพื่อนๆวันเสาร์นี้ว่างหรือเปล่ากูจะจัดงานวันเกิดที่บ้าน เบลล่าว่างไปกูบอกอีเป้ยละมันก็ว่างบิลคิมพายอ่ะ คิมบอยโทษทีว่ะพายมันไม่สบายอ่ะอยากไปนะแต่ต้องดูแลมันเดี๋ยวกลัวของขวัญไปย้อนหลังให้บิล เออ ดิวบอกพายหายไวๆนะ เบลล่าเจอกันจ้ากูจะไปแต่เช้าบิลดีมาช่วยกูจัดงาน บทสนทนาจบลงอืมแล้วเดวาล่ะว่าแล้วผมก็กดโทรศัพท์โทรหารายชื่อที่ถูกเมมมาไว้ว่าแฟน ไม่รับ ไม่รับอีกแล้ว นี่ใจคอจะไม่คิดถึงผมเลยหรือไงเนี่ยผมที่เอาแต่เว่นเวอร์ฟุ้งซ่านจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว คอยดูนะถ้ากลับมาคราวนี้พ่อจะฟัดให้จมเลย สามวันผ่านไปวันเกิดของบิล ฮัลโหล my friend อีบิลอยู่ไหน <laughs> เสียงแสบแก้วหูประหลอดแตกของอีเป้ยดังเข้ามาผมที่แต่งตัวเสร็จก็เดินออกมานอกห้องอันนี้ของขวัญไอ้คิมกับไอ้พายฝากมาแล้วนี่ของกูกับอีเป้ยเบลว่าขึ้นพร้อมกับชูกล่องของขวัญสามสี่ใบยื่นให้ผมผมยื่นมือไปรับก่อนที่จะนำมันไปวางเอาไว้ที่โต๊ะขอบใจพวกมึงมากนะแล้วนี่แฟนมึงไปไหนเดวาอ่ะเป้ยถามขึ้นเพราะปกติคนติดแฟนอย่างผมคงไม่ปล่อยให้เดวาได้อยู่บ้านแน่ๆไปต่างจังหวัดอ่ะเห็นว่าจะกลับวันนี้แล้วมึงโทรบอกเขาหรือยังเบลถามขึ้นโทรแล้วแต่ติดต่อไม่ได้เลยว่ะสงสัยยุ่งๆที่นู่นคงไม่ค่อยมีสัญญาณอ๋ออ๋อเพื่อนกูทำหน้าเป็นหมาหงอยเลยเขาไม่ลืมวันเกิดมึงหรอกเดี๋ยวเขาก็มาเบลว่าพลางยกมือขึ้นทำเป็นลูบหัวผมอืมกูจะรอเอานะอย่าเศร้าอย่าเศร้ามามาจัดของกันดีกว่าและผมกับเพื่อนๆก็ช่วยกันจัดงานใช้เวลาไปเกือบครึ่งวันอาหารการกินถูกจัดการโดยป้าอิ่มวันนี้มีคนใช้หลายคนถูกส่งมาจากบ้านใหญ่เพื่อช่วยจัดเตรียมงานทั้งของข้าวหวานและเครื่องดื่มถูกจัดเป็นโซนอย่างชัดเจนโต๊ะทานข้าวถูกจัดวางจานและอุปกรณ์ต่างๆอย่างสวยงามต้นไม้รอบๆบ้านประดับไปด้วยไฟหลากสีสันทางเชื่อมไปยังสระว่ายน้ำมีไฟประดับในสระว่ายน้ำเต็มไปด้วยบอลลูกเล็กลอยเต็มผิวน้ำไม้ดอกไม้ประดับจัดเอาไว้อย่างสวยงามในแจกันรอบๆบ้านความจริงผมชอบแบบเรียบๆมากกว่าแต่ทุกอย่างถูกจัดการด้วยคุณพ่อและคุณแม่ เห็นป้าอิ่มบอกว่าวันนี้ท่านจะเข้ามาช่วงเย็นเพราะตอนเช้าติดประชุมสำคัญเบลและเป้ยช่วยกันจัดป้ายและโซนวางของขวัญผมชวนคนไม่มากนะส่วนใหญ่ก็เป็นเพื่อนสนิทแฟนคนในครอบครัว เพียงแค่นั้นแต่ที่แขกจะมาเยอะส่วนใหญ่ก็เป็นพวกเพื่อนธุรกิจของคุณพ่อและคุณแม่ทั้งนั้นเลยทำให้งานวันเกิดของผมมันดูหรูหราเกินเหตุจำเป็นเมื่อไหร่จะเย็นนะอยากเจอเดวาแล้วพาร์ทบิลเอ็น พาร์ทเดวา วันนี้เป็นวันที่ผมได้รับอนุญาตให้กลับบ้านได้แล้วผมรีบตื่นตั้งแต่เช้าเพื่อออกจากโรงพยาบาลก่อนที่ผมจะกลับบ้านผมก็ได้แวะซื้อวัตถุดิบสำหรับทำเค้กและรีบตรงกลับบ้านทันทีเริ่มทำกันเลยเนาะคุณพ่อว่าขึ้นแล้วเดินไปหยิบอุปกรณ์สำหรับทำเค้กออกมาวางเอาไว้ที่เคาน์เตอร์กลางครัวครับผมตอบกลับไปแล้วเดินไปหยิบผ้ากันเปื้อนผืนโปรดที่ในวันนี้ผมได้เห็นมันแล้วมันเป็นสีขาวตรงกลางเป็นลายดอกทานตะวันน่ารักจังเลยผมเดินกลับมาที่หน้าครัวลงมือช่วยคุณพ่อทำเค้กเค้กที่ผมจะทำในวันนี้เป็นเพียงเค้กรูปแบบธรรมดาแต่แต่งเติมไปด้วยครีมหลากสีสันทั่วทั้งก้อนตรงกลางเขียนข้อความว่า Happy Birthday my boyfriend แม้ตอนเขียนจะแอบเขินคุณพ่ออยู่เล็กน้อยแต่ผมก็ตั้งใจเขียนและอยากทำมันออกมาให้ดีที่สุดเราสองคนพ่อลูกใช้เวลาทำเค้กก้อนนี้อยู่ราวๆเกือบครึ่งวันเป็นเพราะผมเองที่เอาแต่พิถีพิถันและทำให้ช้าไปนิดหน่อย แหมก็ทำเค้กให้แฟนทั้งทีนี่เนาะ ไลท์จ้าพ่อคนคลั่งรักและภารกิจของเราก็สิ้นสุดลงภายในเที่ยงวันผมจัดการนำเค้กไปแช่ตู้เย็นเอาไว้ก่อนเพราะกว่าจะเย็นคงเซ็ตตัวพอดีผมและคุณพ่อพักทานข้าวกลางวันเมนูอาหารวันนี้เป็นเมนูง่ายๆคุณพ่อนำวัตถุดิบที่มีอยู่ในตู้ออกมาทำให้จนได้เมนูข้าวผัดหมูใส่ไข่แม้จะธรรมดาแต่สุดแสนจะอร่อยเลยผมเกือบลืมโทรหาเพื่อนๆผมเข้าไปอ่านไลน์มาแล้วครับทุกคนนัดกันไปที่บ้านของบิลคิมและพายมาไม่ได้เพราะพายไม่สบายผมจึงกดสายโทรหาเบลผมบอกเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้เบลและเป้ยฟังและบอกเล่าถึงแผนการเซอร์ไพรส์บิลในวันนี้คือจะให้บิลรอจนรู้สึกว่าผมคงจะไม่มาแล้วและทำยังไงก็ได้ให้บิลเดินออกไปรอผมที่หน้าบ้านจากนั้นผมจะแอบอยู่ด้านข้างหลังพุ่มไม้แล้วค่อยโผล่ออกมาเซอร์ไพรส์หวังว่าจะไม่ล้มนะเบลและเป้ยรับทราบและบอกให้เชื่อมือได้เลยทั้งสองคนกล่าวแสดงความยินดีกับผมเรื่องการมองเห็นผมกล่าวขอบคุณก่อนที่สายสนทนาจะจบลงพาร์ทเดวาเอ็น พาร์ทบิล งานเลี้ยงเริ่มขึ้นแล้วในช่วงเย็นแต่ยังไม่มีทีท่าว่าเดวาจะมาเลยหรือจะลืมวันเกิดผมไปแล้วหรืออาจจะติดธุระกลับมาไม่ทัน แต่ถึงอย่างนั้นโทรมาบอกกันบ้างก็ดีนี่เล่นหายไปเลยคุณพ่อและคุณแม่ก็ต่างเอาของขวัญวันเกิดมามอบให้ผมเหมือนกับทุกๆปีปีนี้ผมได้เป็นนาฬิกาแบรนด์ดังจากคุณพ่อและกระเป๋าสะพายจากคุณแม่แขกเหรื่อในงานต่างก็เอาของขวัญมาให้ตามมารยาทผมกล่าวขอบคุณทุกๆคนอย่างเคยชินงานเลี้ยงดำเนินไปเรื่อยๆเบลและเป้ยก็พากันไปหาของกินแล้วบอกว่าอย่าไปคิดมากเดวาคงมีธุระมาไม่ได้แล้ว ไปสนุกกันดีกว่าแต่ผมเลือกที่จะขอตัวออกมาด้านนอกผมมาหยุดยืนอยู่ที่หน้าประตูบ้านเฝ้ารอใครสักคนที่ไม่รู้เขาจะมาหรือเปล่าผมยืนเหม่อมองท้องฟ้าวันนี้ท้องฟ้าสวยงามกว่าทุกวันแต่นั้นไม่ได้ทำให้ผมรู้สึกดีขึ้นเลย <sighs> ฮ่าหรือจะลืมจริงๆเสียงเพลงในงานยังคงดำเนินต่อไปผู้คนเดินสวนไปมาพูดคุยกันตามทางมีคนรับใช้ในบ้านคอยเสิร์ฟอาหารตลอดเวลาเป็นปีแรกที่รู้สึกว่างานวันเกิดน่าเบื่อที่สุดในโลกผมกำลังจะหันหลังกลับเข้าไปในงานแต่จู่ๆไฟทั้งบ้านก็ดับลง ผมถูกสวมกอดจากด้านหลังนั่นทำให้ผมตกใจเล็กน้อยแต่ก็ดีใจผมคิดว่าต้องเป็นเดวาแน่ๆแต่เมื่อผมหันหลังกลับไปหาคนที่กอดผมนั่นพลอย มาได้ไง
บิวคะพลอยคิดถึงบิวทำไมบิวถึงไม่ติดต่อพลอยมาบ้างเลย
กลับเข้าสู่โหมดพลอยพลอย เรื่องเรามันเดวา ก่อนที่ผมจะได้พูดอะไรออกไปกับผู้หญิงตรงหน้าสายตาของผมก็ได้ไปโฟกัสเห็นใครบางคนที่ยืนถือเค้กอยู่ข้างหน้ามือเล็กถือเค้กก้อนโตไว้ในมือเทียนที่จุดไฟเอาไว้เริ่มละลายแต่กว่าที่ผมจะแกะอ้อมกอดของพลอยออกได้เดวาก็วิ่งถือเค้กหนีผมออกไปเสียแล้วและดูเหมือนอีกฝ่ายจะร้องไห้พลอยปล่อย
พลอยไม่ปล่อยบิวต้องกลับมาคืนดีกับพลอยก่อนไม่งั้นพลอยไม่ปล่อย
จริตมาเต็มพลอยฟังนะ เรื่องของเรามันจบไปแล้วบิวมีแฟนใหม่แล้วเพราะงั้นเลิกแล้วต่อกันเถอะนะ
อย่าบอกนะว่าผู้ชายคนเมื่อกี้
บิวเปลี่ยนไปชอบอะไรแบบนี้หรอคะ
ไม่ได้นะพลอยไม่ยอม
แต่เธอต้องยอม ปล่อยเพื่อนฉันเดี๋ยวนี้เบลออกมาได้จังหวะเมื่อรู้สึกว่าทำไมเดวาสะพ้ายนานจังจึงชวนเป้ยออกมาดูและพบว่าแผนทั้งหมดล่มเป้ยเห็นหลังไวๆวิ่งออกไปทางหน้าบ้านเบลและเป้ยจึงรีบวิ่งเข้ามาดึงพลอยออกจากการกอดบิวเอาไว้
รีบไปได้แล้วบิวป่านนี้วิ่งไปไหนแล้วก็ไม่รู้
อืมขอบคุณมาก
เดี๋ยวทางนี้ฉันจัดการเองมันนี่ เพี้ย
เบลและเป้ยลากพลอยออกไปอีกทาง
โอ๊ยปล่อยฉันนะฉันจะไปคุยกับบิวให้รู้เรื่อง
ส่วนผมที่ตอนนี้ตั้งสติได้ก็รีบวิ่งตามเดวาออกไปทันทีเดวาต้องเข้าใจผิดผมแน่ๆโอ๊ยนี่มันวันอะไรวะเนี่ยผมรีบวิ่งออกมาจนถึงหน้าบ้านก็ไม่พบเดวาแล้วผมเดินตามหาเดวาไปเรื่อยๆอย่างไร้จุดหมายไปอยู่ที่ไหนของเขานะพาร์ทบิวเอ็น
ความในใจจากไลเตอร์มาต่อแล้วค่ะตอนนี้คนอ่านต้องเกลียดไลท์แน่ๆ แต่อยากจะบอกว่ามีแค่นี้แหละค่ะเพราะคนอ่านอยากให้ดราม่าน้อยๆไลท์ก็จะไม่ดราม่าเยอะว่าแต่น้องเดวาของไลท์วิ่งไปไหนแล้วโอ้ยหนูบิวต้องตามน้องให้เจอนะลูกมาวันละนิดจิตแจ่มใสตอนหน้ามารอดูกันว่าบิวจะง้อเดวาได้หรือเปล่านะ
โอเคและนั่นก็คือ ความในใจของไลเตอร์นั่นเองนะครับขอบคุณมากๆสำหรับทุกคนที่ติดตามรับฟังมีความรู้สึกแบบว่า มันน่าจะมีฉากพวก แบบมาทำไมอ่ะ แล้วมาถูกจังหวะด้วยนะ มาถูกเวลาตอนที่เขาเพิ่งจะมองเห็นน่ะ โอ้โห อิน อิน อินเกินไป โอเค ไงก็ขอบคุณสำหรับทุกคนที่ติดตามรับฟังนะครับ อี พี นี้ก็อาจจะมาสั้นๆแบบที่ไลเตอร์บอกนั่นแหละ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ขอให้มีความสุข แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ไปแล้ว บ๊ายบาย